โอเคครับกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนทุกทิศทุกทางนะครับ วันนี้ทุกคนก็มาอยู่ช่องเฮียโยพาแตกนะก็เนี่ย เมื่อกี้ได้ไป10,000กว่าผมก็ถอนไปเลยนะ แล้วก็เหลือเศษตามคลิปเมื่อกี้เลย แล้วก็จะมาเล่นเกมน้ำเต้าปูปลากันนะ อยากรู้ว่ามันจะแตกเลยไปกดไป30ไป เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็อยากจะรู้ว่าแบบ ช่วงเวลาของเราอย่างเงี้ย มันจะมีไหมอย่างความสุข กด bet แรกไม่เป็นไรนะ bet ที่2มาเลยนะ เป็นไง ผมบอกแล้ว ไม่อยากจะแอค นะ เราก็ตัวตึงแล้วเนี่ย ไป เฮ้ย เฮ้ย กด30ได้121ก็คุ้มดิ มา ขอมาหน่อยจ้า ขอเยอะๆเลย เงินไหลมาเทมา อย่างนั้นแหละ ว้าว อยากจะรวยกับรวยอ่ะ 600อ่ะ เดียวอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลย แต่ก่อนผมเคยกดเข้ามาเล่นนะ คลิปเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แตกดีอ่ะ ถ้าทุกคนอยากเป็นกำลังใจหรือสนับสนุนช่องเฮียนะครับ เพียงกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แค่นั้นเองนะครับทุกคนเฮียก็จะเป็นกำลังใจในการทำงาน ให้ทุกคนนะ มานั่งชมคลิปอย่างนี้นะ เนี่ย ทุกคนติดตามก็จะรู้ว่าช่องเราเลียวมากเลยนะ ไม่ตัดไม่อะไรเลย ช่องเรามันสุดยอดอยู่แหละ ได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ลืมดู คุยกับคุณทุกคนเหมือน 1,400 ก็ไปต่อเลย เฮ้ย เมื่อกี้เป็นกดโดนตัวเลขเหรอ ขออีกอันเดียวสินะ เมื่อกี้มันจะได้ไหมล่ะ เมื่อกี้มันจะได้ไหมล่ะ ได้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ผมไม่ไหวละ โทษโทษโทษ มือแรงไปหน่อย เฮ้ย กด100ได้500ก็คุ้มนะ ก็พอ ได้นะ เรื่อยๆอะเราอะเรื่อยๆเลย เป็นอย่างเงี้ยผมเรื่อยๆเลย เฮ้ยผมเรื่อยๆเลย เงินรางวัลก้อนโตเลย เฮ้ย เฮ้ย มันถึงหมื่นได้ไงอ่ะ มันถึงหมื่นได้ไงอ่ะ ผมงงอ่ะ ยัง งงเลยเนี่ยแป๊บเดียว20,000แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยจะบ้าตายเฮ้ย เออ ผมทำตัวไม่ถูกเลย แต่ที่20,000มันจะไปขนามืออะไรกับคนโลภๆอย่างเราล่ะ เหมือนผมมีสองคนในหนึ่งร่างอะไรอย่างเงี้ย จัดต่อนะ ฮะ ได้19,000ได้ไงอ่ะ อุ้ยงงนะแต่ไม่เป็นไรผมได้อุ้ย30,000แล้ว เชี่ยขออีกนิดหน่อยกดนะ มาไหม ได้รับหมุนฟรี มาก่อนหยุดคลิปแล้วก็ต้องได้อย่างนี้แหละถ้าไม่ได้ก็น้อยใจอ่ะ แค่ไหนที่ทำให้ผมเสียผมก็จะไม่เล่นอีกนะครับสังเกตดูนะ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมไหนคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมไปเล่นได้ดูเลย อยากดูเกมไหนก็บอกกันได้นะครับทุกเกมเลยผมสามารถเข้าไปเล่นได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ จากเกมพวกนี้แล้วก็ไปเล่นเกมที่พวกคุณต้องการกันหมดเลยนะครับคุณผู้ชม เหลือหมุนฟรีอีก3ครั้งรออะไรได้2,000ได้ละ ได้น้อยก็ถือว่าได้อยู่ได้ไงเพิ่มมาเป็นพัน เพิ่มมาอีก100กว่าบาท ไปต่อ เฉียด40,000ก็ถือว่าคุ้มอ่ะผมสามารถออกเว็บต่อให้แบบ นกนงนกน่องอะไรได้เลยนะ โอ้ เชี่ยกูเบ็ดร้อย ถามจริงหมุนฟรีอ๋อมันเพิ่มหมุนฟรีอีกตอนเราได้หมุนฟรีเพิ่มเชี่ยอีกตั้ง10รอบ เฮ้ยเฮ้ย เกินไป เกินไป 2,600 เหี้ยเยอะ อ๋อไม่ใช่ มันเพิ่มขึ้น โทษผมเบอร์นะ การหมุนฟรี เชี่ย 8,100 ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชม เลขอย่างสวย เฮียดูดิ 38,999 บาท เชี่ยทำไมวันที่ 9 เมื่อวานไม่ได้เป็นแบบนี้บ้างวะ ไอ้เหี้ย เลขแบบอย่างสวย อย่างแจ่ม เชี่ย โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเฮียด้วย ไว้เจอกัน บาย